ค่ะเมนูวันหยุดนะคะ อืม ว่าจะลวกปลาหมึกกุ้งกินนะคะ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เนี่ยนะคะ เตรียมลวกแล้วค่ะ ส่วนตัวใหญ่จะเอาไว้ย่างพรุ่งนี้นะคะ อันนี้ก็ ลวกให้มันสะดุ้ง พอสะดุ้งนะคะ อย่าลวกนานนะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะเก็บใส่ตู้ไว้ทำพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่ามันเยอะเกินค่ะ มันเยอะเกินไปเนาะ เนี่ยนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ ลวกทีเดียวเลย จะได้ไม่ต้องเปลืองแก๊สเนาะ ให้น้ำเดือดนะคะ ให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่เข้าไป ของจะได้ไม่คาวนะคะ กุ้งปลาหมึกจะได้ไม่คาวเนาะ แล้วก็ใส่ตะไคร้ให้มันดับกลิ่นคาวเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ พอสะดุ้งนะคะ ให้มันสะดุ้ง แล้วเราก็ตัก เนี่ยได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นมานะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ ตักใส่จานค่ะ ตัวใหญ่ๆสดๆ